เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีบนต้นครับ กำลังมาเอาผึ้งนะครับ สามคนครับ ไอ้จน ลุงคำ แม่ยิ่งฮะ สมพงษ์ สมพงษ์ ลุงคำนะครับ ไอ้จน แม่ยิ่งฮะ พรานหลวงนะครับ พรานผึ้งป่าครับ จากยอดความสูงนะครับ จากบนต้นไม้นะฮะ ประมาณเนี่ย 20 กว่าเมตรนะครับ ต้นใหญ่มากครับ ต้องตี๋ทอยขึ้นมานะฮะ กำลังจะขึ้นมาเอาผึ้งนะฮะ บ่ฮู้จะมีฮางก่อฮะ แต่ใหญ่ ใหญ่ขนาดฮะ รังใหญ่ฮะ รังใหญ่ รังใหญ่นะครับ กำลังโดนควันแล้วครับ ไหนแล้วครับ ไหน ไหน ไหนครับ น่าจะมีฮางอยู่ฮะ น่าจะมีในอยู่ ใหญ่น่าดูครับ ไก๋น้อยครับ ไก๋มือน้อย กิ่งใหญ่ๆ ออกไปครับ จะรับความสูงครับ ความสูงภาคพื้นดินครับ ภาคพื้นดิน ป่าไม้ครับ ความสูงครับ ต้นไม้ใหญ่ฮะ เอาละครับ ขอตัดก่อนนะครับเด้อ นี่มี เดี๋ยวผมถ่ายลงครับ สวัสดีครับ